สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ อู๋ปลาซิว ว่าซั่นพี่น้องจ๋า อู๋ปลาซิวกินกับตำแจ่วปลาร้า แซ่บๆ เผ็ดๆ ผักก็มีต้นหอม ต้นผักบัว หอมแดงเฮาน่ะพี่น้องจ๋า สดๆ แล้วก็บักเขือ พี่น้องจ๋า บักเขือสีม่วง ผักกาดหิน แล้วก็ผักกาดจอง พี่น้องจ๋า แล้วก็มีผักกระเจี๊ยบนำ พี่น้องจ๋า มา มา มากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ ค่ะ มา มากินนำกันพี่น้องจ๋า ยายนางเฮ็ดเองเนาะ กินกับข้าวเหนียว กระติบบักใหญ่พู้นพี่น้องจ๋า <laughs> ใส่ผักก็ว่าแม่นเคิ่งหม้อพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอมันยุบลงก็จักไปไสเบิดเนาะ เนี่ย บ่จักผักอีตู่ บ่จักหอม บ่จัก บ่จักผักชีลาวเนาะพี่น้องจ๋า บักพริกก็ปานนั้น เคิ่งครก บักพริกดอก็ปานนั้นพี่น้องเอ้ย แซ่บคักหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มากินอู๋ปลาซิวกับยายนางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าพี่น้องจ๋า ปลาซิวกับปลาซิวตัวใหญ่ล่ะพี่น้องจ๋า มันเจริญเติบโตแล้ว <laughs> ว่าซั่น แซ่บนัวกำลังดีพี่น้องเอ้ย ยายนางฮอดลืมซิม ยังคิดว่า โอ๊ย มันสิแซ่บบ่น้อ นัวเข้ากันพอดี บ่ต้องปรุงต้องหยัง บ่ต้องปรุงต้องเติมอิหยังอีกเลยพี่น้องจ๋า ปลาซิวมันก็ตัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องจ๋า คือว่าเฮาซื้อเอามันบ่มีสิทธิ์สิเลือกได้เนาะจ้ะ มันก็เลยมีแต่ปลาซิวตัวใหญ่ๆ ผักอีตู่ต้นหอม คำใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า ยายนางก็สิหากินแต่ผักพี่น้องจ๋า ปลาบ่เท่าใด ใส่บักหลาย พอมันยุบลงแล้วก็จักไปไสเบิด <laughs> คิดฮอดยามเกี่ยวข้าวนะพี่น้องจ๋า ใกล้สิเกี่ยวข้าว ข้าวถอกน่ะ ไปหาปลาข่อนเนาะพี่น้องจ๋า สมัยเป็นเด็กน้อยกว่าสิได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะ ไปหาปลาข่อน เลิกโรงเรียนมาก็ไปหาปลาข่อนอีกพี่น้องเอ้ย ม่วนเพราะว่าปลาซิวปลาหยังมันอยู่นำอันแจนามุมคันนาน่ะเนาะพี่น้องจ๋า งมเบิดเลย คำนี้มีบักพริกดอนำเด้อพี่น้องจ๋า ยายนางซื้อปลามาเฮ็ดเอง วิธีการเฮ็ดกะตามนี้เนาะพี่น้องจ๋า
เครื่องปรุงอู๋ปลาซิวเนาะพี่น้องจ๋า ก็มีเกลือจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็พริกที่เฮาโขลกไว้ก็ใส่พริก หอม กระเทียม แล้วก็ตะไคร้เนาะพี่น้อง โขลกพอหยาบๆ ผักก็มีใบบักกูด ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ต้นหอม ผักชีลาวจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักอีตู่บ้านเฮาค่ะ ผักอีตู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ผักนี่มาเต็มจัดเต็มจ้ะพี่น้องจ๋า และที่สำคัญก็ต้องมีปลาซิวอ่าวเนาะพี่น้องจ๋า อันดับแรกเฮาก็เทปลาซิวลงไปในหม้อเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เทลง ก็ใส่พริกที่เฮาโขลกไว้ลงไปพี่น้องจ๋า ใส่พริก ใส่น้ำปลาร้า ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งพี่น้องจ๋า ตามด้วยชูรส แล้วก็เติมน้ำล้างครกพี่น้องจ๋า น้ำล้างครกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอู๋นี่เฮาสิให้มีน้ำพอจอยแจะเนาะพี่น้องจ๋า เฮาก็คน คนพี่น้องจ๋า คน บาดนี้ก็เอาผักลงเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้เฮาก็คน คน โคเล่โคเล่มันเข้ากันเนาะพี่น้องจ๋า บาดนี้เฮาก็จะไปอู๋ใส่ไฟให้มันสุกเนาะพี่น้องจ๋า ใส่พริกดอลงไปนำพี่น้องจ๋า ลืม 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 ปิดฝาจ้ะพี่น้องจ๋า ปิดฝาหม้อ มาเปิดเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องจ๋า บาดนี้ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ แนมไม่เห็นหุงเลยพี่น้องเอ้ย แนมเห็นบ่น้อ ปวดออออออ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องจ๋า พอละสุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วสุกแล้วสุกแล้ว
วิธีการเฮ็ดกะพอคร่าวๆ เนาะพี่น้องจ๋า บ่ได้ละเอียด เพราะว่าสถานที่มันบ่ค่อยเอื้ออำนวยเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้ะ ผักก้านจ่องเป็นตากินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องจ๋า เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง นี่ก็มีพริก มีบักถั่วนำจ้ะ เหลือแต่ปลา บัดนี้ผักไปไสเบิดบุพี่น้องจ๋า อ้าว นี่ปลาซิวตัวหนึ่ง หากินผัก แซ่บ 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 ผักอยู่ไสน้อ ต่อนปลาซิวนำพี่น้องจ๋า ยายนางก็หากินแต่ผัก คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า กินอู๋ปลาซิว กินแต่ผัก เหลือแต่ปลาซิวเต็มจานอยู่พี่น้องจ๋า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ